สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิป Unbox Week กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้เหมือนกับครั้งก่อนๆที่เรามานั่งแกะในแต่ละวันนะคะ อันนี้เมย์รวบรวมของที่มาส่งทั้งอาทิตย์มาแกะในวันนี้วันเดียวนะคะ ก็มาดูกันว่ามีสินค้าอะไรยังไงบ้าง แต่สำหรับพวกสินค้าต่างๆ เมย์จะใส่ให้ที่ description box ให้เหมือนเดิมนะคะ สามารถไปกดลิงก์ตรงนั้นหรือว่าดูชื่อร้านจากตรงนั้นได้นะคะสำหรับพัสดุที่มาส่งอาทิตย์นี้นะคะ จะมีทั้งหมด
1 2 3 4 5 6 7 8
8 พัสดุนะคะ ก็จะมาเริ่มกับพวกที่เป็นแบบซองๆกันก่อนนะ เพราะว่าเมย์แอบแกะมาแล้ว 1 ชิ้นซองนี้นะคะสำหรับอันนี้ก็คือเสื้อฮาวายของน้องหมาหรือของน้องเมอรี่หรือน้องหมาของเมย์นั่นเอง นี่ทุกคนคือน่ารักมาก เมย์หาเป็นเสื้อฮาวายให้เหมาะกับเทศกาลสงกรานต์ให้เมอรี่อยู่ก็เลยได้มาเป็นชุดนี้นะคะ คือตอนนี้อ่ะที่เราลงคลิปอยู่ก็คือช่วงสงกรานต์ใช่ไหมเมย์ก็เลยไปหาซื้อเสื้อผ้าของสุนัขที่เป็นเข้ากับเทศกาลเมย์รู้สึกว่าลายอันเนี้ยมันน่ารักดีทุกคนเนี่ยมันจะเป็นลายพิมพ์แบบนี้เป็นแบบฮาวายสามารถใส่ไปทะเลหรือว่าเข้ากับเทศกาลสงกรานต์ในช่วงนี้ได้นะคะ ของเมอรี่เมย์สั่งมาเป็นไซส์ L นะคะเดี๋ยวเมย์ขึ้นรูปตอนน้องใส่ให้ดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าอันนี้คือแบบจับไม่ถูกว่าทรงมันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเขาจะมีกระดุมมาให้ทั้งหมด 2 เม็ดแบบนี้นะคะสำหรับร้านนี้มีอีกชิ้นหนึ่งที่สั่งมาก็คือ สายจูงอันใหม่ของเมอรี่นะคะ เดี๋ยวเมย์แยกชิ้นก่อน คือจะมีเป็นตัวรัดหน้าอกกับตัวสายจูงแบบนี้ คือเขามีหลายสีมากทุกคนแบบแต่ละสีคือน่ารักมาก แต่เมย์เลือกเป็นสีฟ้าชมพูแบบนี้มานะคะ เพราะว่าจะได้เข้ากับปลอกคอที่เมอรี่ใช้อยู่ ที่เมย์เลือกรุ่นนี้มานะคะ เพราะว่าตรงที่รัดหน้าอกตรงนี้ อย่างเช่นเมอรี่ใส่มันจะอยู่ตรงหน้าอกตรงนี้ แล้วเวลาที่เราดึงน้องตรงที่หน้าอกตรงนี้อ่ะ มันจะมีความนิ่มๆแบบนี้ทุกคน เท่ากับว่ามันจะไม่ไปกระชากหรือว่าทำให้ตรงหน้าอกน้องเจ็บอะแล้วเขาจะมีเป็นที่ปรับสายหลายตรงมากทุกคนเนี่ย แต่ว่าตัวสายจูงอะเนี่ยเมย์ว่ามันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ แต่คือเขาแถมมาให้ก็โอเค เพราะว่าเวลาที่เราแบบเดินกับน้องแล้วเวลาที่น้องแบบกระชากเนี่ยมันจะค่อนข้างลื่นนะคะ แต่ว่าวัสดุการเกี่ยวอะไรของเขาเนี่ยก็คือแข็งแรงมากเลยสำหรับของชิ้นต่อมานะคะ อันนี้ก็คือจากร้านบาร์บารี่จีนส์อันนี้น่าจะเป็นของเมย์แหละ นี่นะคะชิ้นต่อมาก็คือกระโปรงยีนแบบยาวลงมาแบบนี้นะคะอุ้ยแต่ว่าความยาวแบบ ยังไม่ได้ความยาวที่ต้องการขนาดนั้น เมย์สั่งมาเป็นสีอ่อนนะคะเมย์อยากได้กระโปรงยีนแบบยาวๆอะทุกคนแต่แบบไม่ได้ยาวถึงตาตุ่มนะยาวประมาณครึ่งหน้าแข้งอะเมย์ว่ามันกำลังน่ารักแล้วก็ค่อนข้าง in trend ในช่วงนี้ก็เลยสั่งมา แต่ว่าอันนี้คือแบบน่าจะยาวได้แค่ แค่ประมาณแบบปิดเข่าเมนะคะเนี่ยความยาวจะประมาณเท่านี้ แต่ว่าสีแอบไม่อ่อนตามที่ต้องการสักเท่าไหร่ แต่ก็โอเคแหละ อันนี้เมย์สั่งมาเป็นไซส์ L นะคะ ต้องลองใส่ก่อนว่าจะใส่ได้หรือเปล่า แต่โดยรวมแล้วผ้าเขาก็ถือว่าโอเคเลยนะ ผ้าไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไป น่าจะใส่กำลังโอเคเลยอะส่วนชิ้นต่อมานะคะ อันนี้ร้าน One Sun Yes เป็นถุงเท้ามั้งถ้าจำไม่ผิด ช่วงนี้อินกับการใส่ถุงเท้ามากทุกคน คือเมย์ไปเกาหลีมาเมย์ซื้อถุงเท้ากลับมาแบบเกือบ10คู่อะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าอินมากๆ ก็เลยกลับมาสั่งถุงเท้าเพิ่มที่ไทยนะคะ คือซื้อที่เกาหลีก็ยังแบบไม่สาแก่ใจพอ เมย์สั่งมาทั้งหมด 4 คู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเพราะอยากภูมิใจนำเสนอมากทั้ง 4 คู่นี้ แบบแรกนะคะ เมย์สั่งมา 2 สีแบบนี้ อันนี้มันไม่ใช่ถุงเท้าอะทุกคน แต่เดี๋ยวเมย์จะขึ้นรูปให้ดูว่ามันใส่ยังไง คือมันเป็นถุงเท้าที่เอาไว้ใส่ข้างบนตรงขาเราอะเพื่อให้เวลาใส่มันจะแบบย่นๆลงมาแบบ feel เหมือนสาวญี่ปุ่นสมัยก่อนอะที่เขาแบบฮิตๆใส่ถุงเท้าแบบหนาๆกันอะไรอย่างเงี้ยเมย์รู้สึกว่าการใส่ถุงเท้าอะมันจะทำให้ลุคของเรามันดูแบบเต็มมากยิ่งขึ้นสมมติว่าเราแบบแต่งตัวธรรมดาเลย แต่ว่าพอใส่ถุงเท้าแบบอะไรอย่างงี้ไปปุ๊บอะมันแบบมันดูมีอะไรมากๆเลยทุกคนก็เลยสั่งมานะคะ2สี อันนี้เป็นสีขาว ก็คือมีความหนาประมาณนี้นะคะเนี่ยประมาณเท่านี้ แล้วก็สั่งมาเป็นสีดำเผื่อเอาไว้เผื่อว่าแบบจะไปถ่ายงานหรือจะเอาไปแต่งตัวหรืออะไรต่างๆนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะจะเป็นถุงเท้าแบบ C2 แบบนี้นะคะ คือเขาจะมีเป็นแบบสั้นกับแบบยาว ถ้าจำไม่ผิดเมย์เลือกเป็นแบบสั้นมานะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนเป็นแบบ feel แบบถุงเท้าแฟชั่นมีความ C2 เหมือนแบบถุงมือแต่งงานอะไรประมาณนั้นนะเมย์ว่ามันน่ารักดีเวลาใส่มามันก็จะเห็นแบบเป็นสีเนื้อของเราข้างในเดี๋ยวใส่กับมือให้ดูเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนแบบน่ารักอ่ะใส่กับรองเท้าที่เป็นแบบคัชชูแบบทรงแมรี่เจนอะไรเงี้ยคือแบบน่ารักแบบตะมุตะมิมาก ก็คือเลือกไม่ถูกนะคะ ก็สั่งมาเป็นสีขาวอันนึงแล้วก็เป็นสีดำอีกอันนึงคือสีดำอ่ะมันก็จะให้ mood and tone อีก mood นึงเหมาะกับการแบบใส่รองเท้าที่เป็นสีดำด้วยกันอ่ะเมย์ว่ามันจะเท่ดีจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ถึงคู่ละ100หรือไม่ถึง50หรอก ส่วนพัสดุที่เป็นซองชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้จากร้านวิทคาเมล่าไม่อยากเล่ามากทุกคนคือเมย์ไม่รู้อะทุกคนจำไฟไม่ใช่สิจำแสงเวลาเมย์ถ่ายคลิปได้ไหมคือปกติเมย์จะถ่ายห้องนี้ตลอดใช่ปะไฟเมย์ที่เมย์เคยซื้อมามันเป็นของแลมตันที่สามารถปรับแสงปรับไฟได้ทั้งหมด3สีก็คือสีขาว สีเหลืองแล้วก็สีส้ม ซึ่งหลอดมันพังทุกคนคือมันพังแบบเปิดไม่ติดเลยเมย์ก็เลยไปโฮมโปรเพื่อไปซื้อไฟมาเปลี่ยนใหม่รอบนี้อ่ะเมย์เลยซื้อแบบที่มันไฟแรงสูงมากๆกว่าเดิม คือรอบที่แล้วอ่ะมันประมาณ31วัตต์แต่รอบนี้เมย์ซื้อมา55วัตต์ทุกคนเห็นปะคือมันสว่างขึ้นเยอะมาก และทีนี้พอมันสว่างขึ้นเยอะมากใช่ปะเมย์รู้สึกว่าไฟอ่ะมันลงแบบตกหัวมากเกินไป เมย์ก็เลยไปสั่งเป็นตัวเขาเรียกว่า reflect หรือเปล่า ที่เขาเอาไว้ถือแล้วมันเป็นสีเงินเงินเอาไว้แบบให้นางแบบถ่ายรูปอะเมย์ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเมย์ก็ไปสั่งมาเป็นเซตแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน ซึ่งอันนี้ที่เมย์สั่งมา มันจะเป็นแบบที่เขามีเป็นกระเป๋าให้ นี่นะคะ เมย์ก็เลยไปสั่งมา คือความจริงมันสามารถพับได้แบบเนี้ย เมื่อกี้อยู่ดีมันก็กางออกเจ็บมากกระแทกหน้า เนี่ยทุกคน เวลาถ่ายรูปมันก็จะแบบ อย่างเงี้ย ใช่ปะเขาทำกันอย่างงี้ปะเดี๋ยวไปศึกษาก่อน ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันมืดๆแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็มาลองเนี่ยหน้ามันก็จะแบบสว่างขึ้นสะท้อนกับไฟอะไรประมาณนั้น แต่ว่าที่สั่งอันนี้มาเป็นเพราะว่าเขาว่าสามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมด กี่อันอะได้ทั้งหมด2สีนะคะ2เหรอ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันได้มากกว่า2อะก็คือจะเป็นสีเงินแบบนี้ แล้วก็สามารถรูดซิปเพื่อเปลี่ยนเป็นสีทองแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งสีทองเมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้ทำอะไรยังไง แต่ก็สั่งมาแล้ว เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยแบบอะไรก็ไม่รู้ยิ่งใหญ่มาก แล้วเขาก็จะมีเป็นหลายไซส์นะคะ จะมีเป็น60 80 แล้วก็110มั้ง แต่อันนี้เมย์เลือกเป็น80มานะคะ เป็นขนาดกลาง ซึ่งใหญ่มาก ใหญ่มากเลย ไม่รู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปด้วย ทำยังไงดี ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่สั่งมาจากร้านนี้ ซึ่งเหมือนเขาเป็นร้านแบบขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ถ่ายภาพ เมย์ซื้อเป็นตัวหมุนๆแบบนี้มานะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวที่เอาไว้ต่อกับตัวขาตั้งกล้องเพื่อให้เอาโทรศัพท์สามารถหนีบแล้วก็เอามาถ่ายได้ คืออันเก่าเมย์มีอันหนึ่ง เคย unbox ไปให้ดูแล้วแหละ แต่ว่ามันพังแล้วทุกคน คือแบบอันนี้มันดูไม่พังใช่ปะแต่พอหันข้างเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันหักไปแล้ว ก็เลยไปหาซื้อเป็นอันใหม่ที่มันดูน่าจะแข็งแรงกว่าเดิมมาเป็นอันนี้นะคะ ซึ่งราคาเขาก็แบบไม่แรงเลยอะอยู่ที่ประมาณแบบ 20-30 อะไรประมาณนี้ โอ้ยแข็งแรงมากทุกคน เปรียบเทียบกันเก่า เนี่ยคนละเรื่องเลยอะตรงขาตั้งกล้องอะมันจะมีเป็นจะแง่งจะแง่งใช่ปะเขาก็ให้เราอะหมุนตรงนี้ แล้วก็หมุนหมุนหมุนลงไป แล้วก็สามารถวางโทรศัพท์ลงไปได้นะคะ ซึ่งเมย์ซื้อมา2อัน เพราะว่าซื้อมากันเผื่อว่ามันจะพังเหมือนรอบที่แล้ว อันนี้คือซื้อมาคนละแบบกันนะ อันนี้จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบที่สามารถแบบ หมุนได้ แบบนี้ แล้วก็มีเป็นตัวล็อกข้างหลังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกัน เมย์เขียนว่าอันนี้เป็นอันที่1นะ อันนี้อันที่แบบหนาๆอันนี้เป็นอันที่1ส่วนอันที่2จะเป็นอันนี้นะคะ ที่มันสามารถหมุนได้ ซึ่งคุณภาพก็อันที่1อ่ะคุณภาพดูจับแล้วแข็งแรงกว่า แต่อันที่2อ่ะมันสามารถหมุนได้ก็คือมันมีฟังก์ชันมากกว่า ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปดูละกันว่าชอบแบบไหน ส่วนต่อมานะคะจะเป็นแผนกกล่องกันบ้าง ขอพูดถึงกรรไกรอีกรอบหนึ่งได้ไหม คือเมย์ unbox ไปแล้วในรอบที่แล้วว่าเมย์ไปซื้อกรรไกรมาแล้วเมย์ชอบมากทุกคน เนี่ย อันนี้จะเป็นกรรไกรของแบรนด์ Scotch นะคะ ข้อดีของเขาเลยก็คือเขาอะเป็นทั้งกรรไกรแล้วก็คัตเตอร์ในอันเดียวกัน คือตรงนี้เขาจะมีเป็นแบบ ให้เปลี่ยนโหมดได้ ซึ่งตอนนี้เป็นโหมดกรรไกรอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเป็นคัตเตอร์เราก็แค่ดึงขึ้นแบบนี้ ด้านบนสุดตรงเนี้ย คือเขาอะจะสามารถกรีดกล่องได้ เดี๋ยวกรีดให้ดู เนี่ยจะสามารถกรีดกล่อง แบบนี้ได้เลยทุกคน และข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นวัสดุอะไรสักอย่างที่ ไม่ทำให้มันแบบติดกาวอะคือทุกคนเคยป่ะเวลาที่ตัดพวกพัสดุแบบนี้ใช่ปะมันจะเป็น Scotch เทปที่เวลาเราเอากรรไกรไปตัดอะมันจะติดกาว มันจะเป็นคราบกาวติดตรงกรรไกรอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือเป็นวัสดุที่ป้องกันนะคะ ไม่ทำให้แบบไอ้ตรงใบมีดของเขาเสีย ซึ่งมันดีมาก เนี่ยมันแบบมันสะดวกมากในการที่ว่าพกแค่อันเดียวก็คือพอแล้วสำหรับอันนี้นะคะ เมย์สั่งเป็น external hard disk ของแบรนด์ Seagate มานะคะ คือเมย์ทำอาชีพเกี่ยวกับที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่ต้องใช้แบบข้อมูลต่างๆ มากมาย อย่างเช่นเวลาถ่ายคลิปคลิปหนึ่งเนี่ย ก็ใช้ประมาณแบบ 10 กว่ากิกเลยนะ ซึ่งเราก็ต้องมี external hard disk ในการเก็บข้อมูลนะคะ ปกติแล้วเมย์ก็ใช้ทั้ง 2 แบรนด์เลยนะคะ ที่เขาฮิตๆกันก็คือ WD กับ Seagate แต่รอบนี้คือเมย์สั่งเป็นของ Seagate มา นี่ตอนนี้ก็คือเป็นโหมดคัตเตอร์อยู่ใช่ปะเมย์ก็จะดึงขึ้นแบบนี้เพื่อเปลี่ยนเป็นโหมดกรรไกร อันนี้เมย์สั่งใน Official Account มาโดยตรงเลยนะคะ ก็ใช้โค้ดนู่นนี่นั่นลดราคาแล้วก็ราคาน่ารักดี เมย์ซื้อมาเป็นแบบ2เทราไบต์สีเทามั้งถ้าจำไม่ผิด คือเมย์มีแทบจะทุกสีแล้วทุกคน เพราะว่าแบบใช้เยอะมากจริงๆ เขาก็จะแถมเป็นกระเป๋าใส่ฮาร์ดดิสก์มาด้วยนะคะสำหรับกล่องต่อมานะคะ อันนี้เป็นพัสดุจากร้านเกาหลี ซึ่งเมย์เพิ่งกลับมาจากเกาหลีใช่ปะแล้วเมย์ก็ซื้อเป็นชาคอมบูชามา แล้วพอมาลองกินแล้วเมย์รู้สึกว่าอร่อยมาก แล้วก็ชอบมาก ก็เลยสั่งมาเพิ่มนะคะจำไม่ได้ว่ามันคืออันเดียวกับของที่จองกุ๊กกินหรือเปล่า ใช่ไหมอันเดียวกันหรือเปล่า อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ Daily kombucha รสพีชนะคะ คือส่วนตัวแล้วเมย์เป็นคนที่ชอบกินชาพีชมาก แล้วพอมาลองกินคอมบูชารสพีชแล้วเมย์รู้สึกว่ามันก็ทดแทนกันได้ ซึ่งอันนี้เขาไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลด้วย เขาจะเป็นแบบสารให้ความหวานทดแทนอะไรเงี้ย แล้วช่วงนี้เมย์ก็ลดน้ำหนักอยู่นะคะ ซึ่งที่สั่งอันนี้มาเพราะว่าเขาอะแถมเป็นแก้วเช็คเวลาแบบชงชาด้วย แต่ว่าที่เมย์ซื้อที่เกาหลีมาคือเขาไม่ได้แถมมาทุกคน มันไม่มี มีทั้งหมด 20 ซองแบบนี้นะคะ ก็คือเทตัวชาเนี่ยลงไป แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็ดื่ม ส่วนกล่องต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแผนก beauty กันบ้าง มาอัปเดต item ให้ดูว่าช่วงนี้เมย์สั่งเกี่ยวกับ beauty อะไรยังไงมาบ้าง อันนี้จะเป็นสำลีของแบรนด์ Silcot นะคะ คือปกติแล้วเมย์ก็จะใช้สำลีของแบรนด์นี้อยู่แล้ว เมย์ว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักเนอะเพราะว่าคน Review เยอะมาก เมย์ชอบเนื้อสัมผัสของสำลีเขามาทุกคน อย่างเช่นเราใช้เป็นโทนเนอร์ใช่ปะ หยดลงไปในตัวแผ่นสำลีเขาอะแค่แบบหยด2หยดอะไรเงี้ย มันก็สามารถกระจาย ตัวผลิตภัณฑ์ของเขาอะให้มันแบบทั่วแผ่นแล้วก็สามารถเอามาเช็ดได้ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นแบรนด์สำลีเมย์ก็แนะนำเป็นของอันนี้นะคะ ส่วนต่อมานะคะจะเป็นของ Hygeine สเปรย์หอมปรับผ้าเรียบเร็ว อันนี้นะคะ คือเมย์มีปัญหามากตรงที่ว่าเมย์ชอบแบบเวลาที่เมย์จะไปข้างนอกหรือว่าไปถ่ายงานหรือไปเที่ยวเนี่ย เวลาที่อยู่บนรถอะเมย์จะชอบนั่งแบบเลื้อยอะทุกคน คือเมย์ไม่รู้เมย์นั่งอะไรยังไงนะ แต่ว่าเสื้อผ้าเมย์จะยับแบบยับบ่อยมาก เวลาไปเจอคนอื่นแล้วมันดูแบบดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็เลยลองใช้ตัวสเปรย์ปรับผ้าเรียบเร็ว อันนี้ดูนะคะ คือเมย์ไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ต้องลองมาใช้ดูว่าจะเป็นยังไง แต่เคยเห็นคนเขารีวิวแล้วมันก็แบบโอเคดีอะสำหรับชิ้นต่อมานะคะ อันนี้เมย์เพิ่งดูใน TikTok และเห็นเขารีวิว ก็เลยลองสั่งมาบ้าง คือเขาว่าฮิตกันมานานแล้วแหละ แต่แบบยังไม่มีโอกาสได้ลองสักที Heroine Make Speedy Mascara Remover นะคะ คือมันจะเป็นมาสคาร่าแบบนี้แต่เป็นรูปแบบที่เป็น Remover นะคะ ถ้าเกิดเราใช้มาสคาร่าตัวไหนที่มันล้างออกยากก็สามารถใช้เป็นตัวนี้ในการช่วยล้างออกได้นะคะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งของที่สั่งมาในเซตเดียวกัน อันนี้จะเป็นน้ำยาบ้วนปากของแบรนด์ Propolinse Dental Whitening Mouthwash นะคะ คือที่จริงๆแล้วอ่ะเมย์ซื้อมาตามรีวิวเหมือนเดิมนั่นแหละทุกคน คือเมย์มีเป็นสีเหลืองที่เขาฮิตฮิตรีวิว แต่อันนี้คือจะเป็นสูตร whitening ก็เลยจะลองใช้เป็นสีขาวตัวนี้บ้างนะคะ คือเขาก็จะมีหลายสูตรเลย แต่ว่าตัวสูตรสีเหลืองที่เขาฮิตฮิตกันอะเมย์รู้สึกว่าแบบมันเจ๋งดีตรงที่ว่าเวลาเราบ้วนปากออกมา มันจะมีคราบโปรตีนอะไรต่างๆ ออกมาแบบเห็นได้ชัด คือมันจะเป็นแบบสีออกแบบน้ำตาลเข้มๆ คนแนะนำว่าให้ไปลอง อันนี้จะเป็นแบบขวดเล็กนะคะ มันจะมีแบบขวดเล็กกับขวดใหญ่ ลองเป็นขวดเล็กก่อนได้สำหรับต่อมานะคะ จะเป็นกล่องสุดท้าย อันนี้จะเป็นแบรนด์ใน IG นะคะ ชื่อว่าร้านรองเท้า ohblabla_shoes นี่นะคะ ทุกคนที่เมย์เลือกมาจะเป็นรองเท้าส้นตึกสีขาวแบบนี้นะคะ น่ารักมาก เป็นไซส์ 39 นะคะ คือปกติแล้วเท้าเมย์เซนติเมตรอยู่ที่ 24.5 นะคะ ลองถามที่ร้านเขาบอกว่าเป็นไซส์ 39 อันนี้แหละ คือมันน่ารักมากทุกคน แต่คือเขาจะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะ เดินอาจจะแบบเมื่อยๆนิดนึง แต่มันเหมาะกับแบบไปเดินแบบตามทะเลไปแบบมันเหมาะกับการอยู่ประเทศไทยอะทุกคน คือมันน่ารักมากเลย เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ Unbox Week ในคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ถ้าเกิดชอบสินค้าตัวไหนก็สามารถไปกดที่ description box ได้นะคะเมย์ก็จะแบบใส่ชื่อร้านแล้วก็ใส่ลิงก์เอาไว้ให้ แต่ถ้าเกิดเรื่องราคาเมย์อาจจะไม่ได้ใส่ไว้ให้ในคลิปนะคะ เพราะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ละชิ้นนะมันราคาเท่าไหร่ เพราะบางชิ้นนะเมย์ซื้อตอนลดราคาอะไรยังไงบ้าง เผื่อข้อมูลจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ ถ้าเกิดราคาไม่ตรงกัน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็เจอกันคลิป Unbox Week คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย